Cookie Run อดีตเกมมือถือยอดนิยมติดชาร์ตอันดับหนึ่งของประเทศไทย แต่ในปัจจุบันตัวเกมได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะ และมันก็เริ่มที่จะถูกลืมไปทีละนิดทีละนิด ดังนั้นในวันนี้พวกเรา Bangkok Esports จะพาทุกคนไปดูที่มาที่ไปของเกมนี้กันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันทำไมถึงได้หายไปจากกระแสแบบนี้ ทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยเคยโด่งดังมากๆ ถ้าทุกคนอยากจะรู้กันแล้วล่ะก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ หลังจากยุคบุกเบิกของเกมมือถือ มันก็เป็นช่วงที่บริษัทเกมหลาย ๆ ที่เริ่มเบนความสนใจมาที่ตลาดเกมมือถือมากขึ้น เพราะนอกจากมันจะเข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้ง่ายแล้ว กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ก็ยังพร้อมที่จะเปย์เงินแบบจัดหนักจัดเต็ม ทีนี้นักพัฒนาเกมส่วนมากในตอนนั้นก็มักจะเป็นผู้คนฝั่งตะวันตก ที่สร้างเกมสุดเป็นตำนานทั้งหลายขึ้นมา แต่ในวันนี้เราจะพาทุกคนข้ามฟากกลับมายังประเทศเกาหลีใต้ ดินแดนที่เกมออนไลน์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นิยมไม่แพ้สื่ออย่างซีรีส์หรือว่าเพลงเลยล่ะครับ อย่างไรก็ดีมันก็ได้มีกลุ่มสตาร์ทอัพกลุ่มหนึ่งที่เล็งเห็นโอกาสจากการสร้างเม็ดเงินจากตลาดเกมมือถือ และพวกเขาก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ โดยใช้ชื่อว่า Extra Standard ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยจีฮุนลี และเพื่อนร่วมทีมของเขาในปี สองพันเจ็ด เป้าหมายแรกของบริษัทในตอนนั้นเลยก็คือ พวกเขาอยากทำซอฟต์แวร์ด้านการศึกษาแบบสนุกๆ เพื่อที่จะตอบสนองต่อการศึกษาที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆของประเทศเกาหลีใต้ แต่เพราะไม่มีเงินทุนมากพอ บริษัทก็เลยต้องไปรับงานจากบริษัทใหญ่ๆ เพื่อที่จะอยู่รอด จนสุดท้ายลีตัดสินใจเลิกทำสายนี้ เพราะมองว่าหนทางด้านธุรกิจนั้นมันไม่สดใสเอาเสียเลย ในเวลาต่อมาบริษัท Extra Standard ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Mobile และก็ Dev Sister ตามลำดับ ซึ่งในคราวนี้พวกเขาได้เห็นถึงตลาดมือถือที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และพวกเขาก็เลยมีเป้าหมายที่จะกระโจนเข้ามาตลาดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน Dev Sister ถือเป็นหนึ่งในบริษัทแรกของเกาหลีใต้ที่กระโดดเข้ามาทำตลาดบน iPhone หรือก็คือใน App Store ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาได้ในปี สองพันแปด ตอนนั้น iPhone ยังไม่มีขายในเกาหลี และใน App Store ของเกาหลีเองเนี่ยก็ยังไม่มีหมวดหมู่เกมด้วยซ้ำ บริษัทเลยต้องเน้นเจาะตลาดต่างประเทศไปก่อน ซึ่ง Dev Sister ก็สร้างเกมมาแล้ว สอง เกมด้วยกันสำหรับแพลตฟอร์ม iOS แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้สร้างความสำเร็จให้กับพวกเขามากเท่าที่ควร จนกระทั่งมาถึงโปรเจกต์ที่สามของพวกเขา โดยในครั้งนี้ทางทีมพัฒนาได้ลดความซับซ้อนลง เพราะเล็งเห็นว่ากว่าจะเข้าถึงคนจำนวนมากได้ เกมจะต้องเล่นง่าย ภาพลักษณ์จะต้องติดตา และเป็นที่จดจำ นั่นเลยทำให้พวกเขานำแนวคิดนี้มาปรับใช้ โดยเกมดังกล่าวจะเป็นเกม Endless Runner เพราะว่าหนึ่งในทีมงานของทีม Dev Sister ที่มีนามว่าเซจุงคิมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมเว็บเบราว์เซอร์ที่เล่นแล้วสนุก ติดง่าย แถมเขายังเป็นคอนิยายอีกด้วย ซึ่งนิยายที่โดนบันดาลใจให้กับเขาเลยก็คือ The Gingerbread Man ซึ่งถ้าใครเป็นคอเทพนิยาย และเคยอ่านเรื่องนี้มาแล้วก็จะรู้กันดีว่าตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือคุกกี้รูปร่างเหมือนคน และด้วยแนวคิดทั้งสองอย่างนี้เอง ทีมงานได้เลยจะเอามาผสมผสานกัน ให้กลายเป็นเกมแนว Endless Runner ที่มีตัวเอกเป็นคุกกี้ที่วิ่งหนีออกจากเตาผิง และคำว่าหนีออกจากเตาผิงเนี่ยแหละที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับโปรเจกต์นี้ ซึ่งมันก็คือ Oven Break นั่นเอง แม้ว่าในใจทีมงานอยากจะสร้างเกม Endless Runner แต่พอเอาเข้าจริง พวกเขากลับมองว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นแล้วไม่มีจุดหมาย นี่เลยพวกเขาเลือกทำเป็นเกมวิ่งปกติแทน แบบวิ่งจากจุดเริ่มต้นไปถึงปลายทาง โดยต้องหลบสิ่งกีดขวางและอุปสรรคต่างๆ แถมในแผนที่ก็จะมีผลไม้และก็เยลลี่ให้เราสามารถเก็บแต้มได้อีกด้วย ที่พิเศษไปกว่านั้นนอกจากเยลลี่แล้ว มันก็ยังมีตัวอักษรคำว่า Freedom ให้เราเก็บสะสมครบ ซึ่งถ้าผู้เล่นเก็บได้จนครบเนี่ย พวกเขาจะรับคะแนนพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วย แถมการเล่นก็ไม่ได้ซับซ้อน เพราะเราแค่ต้องกดปุ่มกระโดดและปุ่มสไลด์เพื่อหลบอุปสรรคในเส้นทาง รวมไปถึงการกระโดดนั้น เราก็ยังสามารถกดปุ่มฮุกเพื่อเกาะพื้นที่บางจุดได้อีกด้วย และเมื่อทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง ทาง Devsister ก็ได้ปล่อยตัวเกม Oven Break ออกมาในปี สองพันเก้า แน่นอนด้วยความที่เล่นง่ายเล่นได้สนุก มันก็ทำให้เกมนี้เราได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในเกาหลีใต้และอเมริกา ชนิดที่ว่า Oven Break เนี่ยสามารถขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งในอเมริกาสำหรับแอปฟรีใน App Store ได้เลย ความสำเร็จช่วงปีแรกๆนี้ถูกยืนยันจากสื่อหลายเจ้า บทสัมภาษณ์ผู้ร่วมก่อตั้งเล่าว่า Oven Break เนี่ยกวาดยอดดาวน์โหลดได้รวมกว่า ยี่สิบ ล้านครั้ง และขึ้นอันดับหนึ่งในกว่า ยี่สิบ ประเทศ ซึ่งนี่ถือเป็นตัวเลขที่ยิ่งใหญ่ผิดปกติสำหรับทีมเล็กๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่างบการตลาดของ Devsister ในตอนนั้นก็แทบไม่มี และเกมนี้มันก็โด่งดังมาได้จากแรงแชร์ปากต่อปากกับการติดฟีเจอร์บน App Store และ Play Store นั่นเอง และด้วยความสำเร็จนี้มันก็ทำให้ Devsister ได้ปรับปรุงตัวเกม Oven Break ให้เติมเต็มความตั้งใจเดิมของพวกเขาที่อยากจะสร้างเกม Endless Runner โดยพวกเขาได้ปรับปรุงให้มันกลายเป็นเกมแนว Endless Runner จริงๆ แต่ก็มีหัวใจที่จะลดลงถ้าเราชนกับสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเพิ่มระบบสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถพิเศษเข้ามาอีกด้วย ไม่พอเท่านั้นโบนัสพิเศษจากการเก็บสะสมตัวอักษร Freedom ก็เปลี่ยนให้กลายเป็นคำว่าโบนัสแทน และถ้าเก็บครบตัวละครของเราเนี่ยเข้าสู่แผนที่พิเศษที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง และมีคะแนนให้เราเก็บเพียบ ยิ่งไปกว่านั้นตัวเกมก็ยังมีการเพิ่ม Power Up เข้ามาในแผนที่ให้ผู้เล่นเก็บใช้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวใหญ่สามารถชนสิ่งกีดขวาง ไอเทม boost วิ่งไวไปจนถึงแม่เหล็กที่จะดูดเก็บคะแนนด้านหน้าเราทั้งหมด และหลังจากที่เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆเข้ามา พวกเขาก็เลยตั้งให้เกมนี้เป็น Oven Break สอง และเปิดตัวในปี สองพันสิบสอง นั่นเอง ซึ่งให้หลังจากนั้น หนึ่ง ปี Oven Break สอง ก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้ง โดยมันก็กลายเป็น Cookie Run อย่างที่เรารู้จักกัน และมีการเปิดให้บริการให้กับแพลตฟอร์มอย่าง Kakao และก็ ไลน์ เกมนี้เนี่ยดังระเบิดจนขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเกมทำรายได้สูงสุดบน Google Play และติดอันดับ หก บน App Store ในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน นี่ทำให้ Devsister ถูกจัดอันดับให้เป็นผู้พัฒนาเกมที่มีรายได้สูงสุดอันดับที่ สิบ ของโลกบน Google Play นอกจากนี้ภายใน สิบสอง สัปดาห์แรก ตัวเกมก็ถูกดาวน์โหลดไปแล้วมากกว่า สิบ ล้านครั้ง และพอถึงเดือนเมษายน สองพันสิบสี่ ยอดดาวน์โหลดในเกาหลีเพียงประเทศเดียวก็แตะ ยี่สิบ ล้านครั้ง นั่นเลยทำให้รายได้ทั้งหมดในปี สองพันสิบสาม ของ Devsister พุ่งขึ้นเป็น หก หมื่นหนึ่งพัน ล้านวอน หรือราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นการเปิดตัว LINE Cookie Run ก็สร้างกระแสสะเทือนความนิยมไปทั่วโลก เพราะตัวเกมได้มีการแปลภาษารวมไปถึงภาษาไทยอีกด้วย ตัวเกมทำยอดดาวน์โหลดทะลุ สิบ ล้านครั้งภายใน สามสิบ วัน และขึ้นอันดับหนึ่งแอปฟรีบน App Store ในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยและไต้หวัน ที่เกมนี้สามารถครองอันดับหนึ่งติดต่อกันได้ สิบสาม วัน และพอถึงเดือนเมษายนปี สองพันสิบสี่ ยอดดาวน์โหลดก็พุ่งทะยานไปเกินกว่า ยี่สิบ ล้านครั้ง และก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงที่เกมนี้กำลังอยู่ในกระแสขั้นสุด ในแต่ละวันตัวเกมมีผู้เล่นเฉลี่ยแต่แต่หลัก สิบ ล้านคนเลยทีเดียว แถมใครที่ใช้ไลน์ช่วงนั้นก็น่าเจอเพื่อนส่งข้อความขอเกม Cookie Run มาบ่อยจนทะเลาะกันเลยก็มี แน่นอนว่าการเปิดตัว Grand Opening เช่นนี้ มันก็ได้ผลตอบรับที่ดี และตัวเกมก็มีระบบ Micro Transaction เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินเพื่อแลกกับคริสตัลสำหรับการใช้ในการซื้อสิ่งของต่างๆ แถมตัวเกมก็ยังมีระบบกล่องสุ่มสมบัติกาชาสัตว์เลี้ยงที่มันค่อนข้างจะดูดเงินผู้เล่นพอสมควร มากไปกว่านั้นก็คือตัวเกมยังมีการอัปเดตตัวละครคุกกี้เข้ามาหลายตัวด้วยกัน ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แถมผู้เล่นก็ยังสามารถนั่งจัด combo ได้ด้วยว่าจะเล่น run นี้เพื่อเก็บเงินหรือเก็บคะแนน แถมคุกกี้บางตัวก็ให้ความสามารถพิเศษทั้งๆที่มันไม่ต้องใช้ในระหว่างวิ่ง ตัวอย่างเช่นคุกกี้ชีสเค้กและคุกกี้เชียร์ลีดเดอร์นั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้น Cookie Run เนี่ยยังได้รับความนิยมอยู่เรื่อยๆ จนมีการจัดแข่งขัน Cookie Run ชิงแชมป์ประเทศไทย ถ้าใครทันเนี่ยก็ไม่เด็กแล้วนะ และตัวเกมเองก็ยังมีการอัปเดตออกมาอีกหลายซีซั่นด้วยกัน ซึ่งแต่ละซีซั่นก็จะมีอีเวนต์และลูกเล่นใหม่ๆออกมาให้ผู้เล่นได้เสพสมอารมณ์ใหม่กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีการใส่ใจในเกมเกมเดียวแบบนี้ มันก็ทำให้กูรูบางส่วนมองว่า Devsisters ผู้พัฒนา Cookie Run เนี่ยกำลังเอาความเสี่ยงไปขึ้นอยู่กับเกมเกมเดียว และพอเข้าสู่ปี สองพันสิบห้า ความนิยมของ Cookie Run ก็เริ่มจะลดน้อยถอยลง และนั่นก็เลยหมายถึงรายได้ของบริษัท Devsisters ด้วยนั่นเอง ซึ่งจากสาเหตุนี้มันก็ได้ผู้พัฒนาได้เล็งเห็นว่าการอัปเดตอย่างเดียวมันคงจะไม่พอ มันก็เลยพวกเขาอยากสร้างภาคต่อของเกมนี้ออกมา และตั้งเป้าว่าจะเปิดตัวทั่วโลกในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันสิบห้า อย่างไรก็ดี หลังจากนั้นก็มีการกำหนดวันคร่าวๆ ว่าจะเปิดตัวเกมอย่างจริงจังเนี่ยในเดือนธันวาคม แต่ต่อมาทาง Devsisters ก็ได้ประกาศเลื่อนการเปิดตัวเกมออกไป จนในที่สุดภาคต่อของเกม Cookie Run ก็ได้เปิดตัวออกมา แต่ไม่ได้ใช้ชื่อว่า Cookie Run สอง เพราะว่านี่คือ Cookie Run Oven Break ในภาคนี้ก็เหมือนจะไม่ได้ภาคต่อไปเสียทีเดียว เพราะดูๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่มากกว่า ในภาคนี้ตัวเกมมีการเปิดให้ผู้เล่น สามารถใช้ Cookie Run ได้ถึง สอง ตัว รวมไปถึงการสามารถใช้สมบัติได้มากขึ้น แถมเนื้อเรื่องของตัวเกมก็มีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆในแต่ละซีซั่น แต่ว่านี่ก็สร้างความ hype ได้ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายมันก็คือเกมเดิมที่เพิ่มเติมอัปเดตเท่านั้น และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะหลังจากที่ Cookie Run Oven Break เปิดตัวในปี สองพันสิบหก ให้หลังจากนั้น สอง ปีทาง Official ของตัวเกมก็ได้มีการประกาศว่าตัวเกมจะปิดให้บริการในวันที่ห้ามิถุนายน สองพันสิบแปด ด้วยสาเหตุความนิยมที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ข่าวนี้ก็สร้างความเศร้าให้กับแฟนเกมเป็นจำนวนมาก เพราะว่ามันถือเป็นอีกหนึ่งเกมสามัญประจำเครื่องของคนไทยในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามย้อนกลับไปสักนิดในปี สองพัน พันสิบหก ในช่วงที่เกม Cookie Run Oven Break เนี่ยเปิดตัว ทางทีมพัฒนาก็ได้สานต่อ ไอ พี ของ Cookie Run ด้วยการพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น Cookie War ที่มันจะเป็นการให้ผู้เล่นต้องสร้างทีมจากเหล่าคุกกี้ในซีรีส์ Cookie Run จากนั้นก็ส่งพวกเขาเนี่ยออกไปต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามบนสนามรบแบบเรียลไทม์หลักๆก็คือการจัดทีม วางแผนและส่ง unit ไปบุกฐานอีกฝ่าย อารมณ์คล้ายๆกับ Clash Royale จุดขายก็คือการใช้ตัวละครคุกกี้ที่แฟนคุ้นเคยมาใส่ในเกมแนวใหม่ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ และก็ปิดตัวลงไปหลังจากให้บริการได้แค่ สอง ปีด้วยกัน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Cookie Run Puzzle World ซึ่งมันเป็นเกมที่ Devsister ทำออกมาเพื่อต่อยอดจักรวาลคุกกี้ที่หลายคนคุ้นเคย แต่เปลี่ยนแนวเป็นแบบเกม Puzzle เหมือนเกมยอดนิยมอย่าง Candy Crush ผู้เล่นจะได้เข้าไปเล่นด่านต่างๆ โดยการสลับบล็อกสีให้เรียงกันแบบเคลียร์ภารกิจ ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป เช่นทำลายบล็อกให้ถึงจำนวนที่กำหนด การเก็บวัตถุพิเศษ หรือจัดอุปสรรคที่ขวางอยู่ สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจากเกม puzzle ทั่วไปก็คือการที่มีตัวละครคุกกี้มาเป็นส่วนสำคัญในเกม โดยแต่ละตัวก็จะมี skill ช่วยเหลือที่ไม่เหมือนกัน บางตัวสามารถทำลายแถวทั้งแถว บางตัวก็เปลี่ยนบล็อกให้เป็นสีเดียวกัน ทำให้การเลือกคุกกี้ที่เหมาะสม ช่วยให้ผ่านด่านยากๆได้ โดยตอนที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ เกมนี้ได้รับความสนใจอยู่พอสมควร เพราะแฟนๆ Cookie Run อยากลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ในแนวเกมที่เล่นง่าย และเข้าถึงทุกกลุ่ม แต่เมื่อเวลาผ่านไปกระแสความนิยมก็ไม่ได้แรงมาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะตลาดเกมใน puzzle แบบจับคู่ มีคู่แข่งใหญ่อย่าง Candy Crush ครองพื้นที่อยู่แล้วทำให้ Puzzle World ไม่สามารถสร้างความโดดเด่นได้มากนัก ถึงอย่างนั้นเกมเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะคนที่อยากเล่นเกมเบาๆใช้เวลาสั้นๆ และยังชื่นชอบตัวละครคุกกี้อยู่ แถมเกมนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาถึงปัจจุบันอีกด้วย ไม่พอเท่านั้น Devsister เนี่ยยังมีการปล่อย Cookie Run Kingdom ที่เป็นเกมมือถือแนว อาร์ พี จี ผสมกับการสร้างเมือง และเปิดตัวเกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงที่เปิดตัวที่ติดอันดับหนึ่งในหลายประเทศ รูปแบบการเล่นของ Cookie Run Kingdom จะเป็นการผสมผสานระหว่างการสร้างเมือง และการต่อสู้แบบ Auto Battle ผู้เล่นสามารถสร้างและตกแต่งอาณาจักรของตัวเอง โดยการวางอาคารต่างๆ เพื่อผลิตทรัพยากรและอัปเกรดสิ่งปลูกสร้าง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโหมดการต่อสู้ที่ผู้เล่นสามารถจัดทีมคุกกี้ ห้า ตัว เพื่อผจญภัยในด่านต่างๆ ซึ่งคุกกี้แต่ละตัวนั้นก็จะมี skill พิเศษที่แตกต่างกันออกไป โดยผู้เล่นสามารถสะสมคุกกี้ผ่านระบบกาชา ที่มีทั้งระดับธรรมดาและระดับ rare เกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างจะไปได้สวย เพราะว่ามีฐานผู้เล่นที่หนาแน่น และแม้ว่าตัวเกมจะดำเนินให้บริการมานานกว่า สี่ ปีแล้ว แต่ตัวเกมก็ไม่ได้ถูกทิ้งร้าง และยังมีอัปเดตตัวเกมอยู่เรื่อยๆ เรียกได้เลยว่ามันเป็นเกมแนวใหม่ในจักรวาล Cookie Run ที่ประสบความสำเร็จเกมหนึ่งเลยล่ะครับ แล้วจำได้ไหมในหลายๆเกมก่อนหน้านี้ที่เราทำเรื่องราวของพวกเขาไป มันก็มักจะมีการทำเกมแนว วี อาร์ ออกมาด้วย ซึ่ง Cookie Run ก็ทำกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน โดยมันมีชื่อว่า Cookie Run The Darkest Night เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยในรูปแบบ วี อาร์ เกมนี้ก็นำเสนอเนื้อเรื่องที่แตกต่างจากภาคหลัก โดยผู้เล่นจะรับบทเป็น Gingerbread คุกกี้ฮีโร่ต้องหลบหนีออกจากปราสาทของแม่มด ที่เต็มไปด้วยอันตรายและปริศนามากมาย ในเกมนี้ผู้เล่นจะได้สำรวจพื้นที่ทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งที่มีธีมแตกต่างกัน เช่นห้องครัวของแม่มด ห้องทดลองและโรงตีเหล็ก โดยแต่ละพื้นที่จะมีศัตรูและปริศนาที่ต้องแก้ไข นอกจากนี้ตัวเกมยังมีคุกกี้และสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถเฉพาะตัว แม้ว่าเกมเนี่ยจะได้รับความสนใจในช่วงเปิดตัว แต่ว่าในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า เกมก็ถูกลบออกไปจาก Meta Store โดยไม่มีการประกาศเหตุผลอย่างเป็นทางการ เรียกได้เลยว่ามาไวไปไวอย่างน่าเสียดาย นอกจากนี้ Devsisters ก็มีการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ในจักรวาลของ Cookie Run ออกมามากมาย จนเรียกได้เลยว่า Cookie Run เกมวิ่งที่เราติดตากัน ก็เหมือนจะเริ่มเลือนหายไปจากความทรงจำของหลายๆคน แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญของ Devsisters ที่กล้าจะก้าวออกมาจาก comfort zone มายึดติดต่อตัวเกมแบบเดียวตลอดไป เพราะว่าจักรวาลของพวกเขาที่สร้างขึ้นมา มันเป็นจักรวาลที่มีเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ตัวละครที่น่าสนใจ แถมยังเป็นที่จดจำ ซึ่งถ้าย้อนมองกลับไปดูแนวคิดตั้งต้นของพวกเขา เกมทั้งหลายที่พวกเขาสร้างออกมา ก็ถือว่าตรงตามโจทย์ที่พวกเขาเคยสร้างเอาไว้ เพียงแต่ว่ามันได้ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นแนวเกมที่ตรงกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะ เคยเล่น Cookie Run กันไหม แล้วเคยสร้างคะแนนสูงสุดไว้เท่าไหร่กัน ก็สามารถมาคอมเมนต์ขิงกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวของเกม Where is my Water ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ